คราวนี้ไปสำรวจสถานการณ์น้ำกันบ้าง ตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ อย่างที่โคราชตอนนี้ปรากฏว่าลำน้ำมูลนั้นทะลักท่วม สองร้อย หลังคาเรือนอยู่ที่อำเภอโนนสูง ทำให้ทางอำเภอตอนนี้ต้องประกาศเตือนชาวบ้านค่ะ ให้รีบอพยพเก็บข้าวของทุกอย่างขึ้นสู่ที่สูง ส่วนที่นนทบุรีคนปกติก็ว่าเดือดร้อนแล้วนะคะ คราวนี้คนพิการเดือดร้อนแบบคูณสองค่ะ เพราะว่าบ้านที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ถูกน้ำท่วมมานานกว่าสองเดือนแล้วนะคะจำเป็นต้องใช้ไม้กระดานปูเพื่อใช้นอนหนีน้ำท่วมค่ะ ลุงคำฟ้าขันถมอายุ หกสิบ ปีค่ะ คุณลุงประสบอุบัติเหตุจนทำให้ขาพิการนะคะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ที่ตำบลบางตะไนอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี แล้วตอนนี้สภาพอย่างที่เห็นที่หน้าจอค่ะ บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมค่อนข้างสูงนะคะ แทบทั้งวันลุงคำฟ้าต้องแช่อยู่ในน้ำค่ะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะลุกเดินไปไหนมาไหนได้ คุณลุงบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าตอนนี้ตามลำตัวเริ่มมีบาดแผลแล้วนะคะก็เกิดจากการที่ต้องแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานานเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดเลย คืออยากจะได้ไม้กระดานหน่อย อยากจะได้นำมาต่อเติมภายในบ้าน จะได้มีพื้นที่ที่มันสูงขึ้น พอที่จะหนีน้ำท่วมขึ้นมาได้ คุณลุงบอกว่ากังวลมาก เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่ ถ้าเกิดระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันเพิ่มขึ้นอีก ตอนนี้ต้องนอนอยู่บนไม้กระดานค่ะ
ครับผมต่อนอนในกระดานห้าแผ่นนี่ครับนี่ ครับ เอามาก็ผมนอนนอนที่นู้นนะแล้วย้ายไปนอนห้องพี่สาวพี่สาวก็ไม่อยู่
ครับอ๋อนี่ทำทำเองเลยเหรอพี่
ครับครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อพื้นนอนเนี่ยห้าแผ่น เนี่ย
อ๋อนี่ต่อแผ่นไม้กระดานห้าแผ่นเนี่ยนะพี่นะนอน
ครับ เนี่ยผมนอนห้าแผ่นเนี่ย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ ก็ไปสอบถามคุณลุงว่าแล้วเรื่องอาหารการกินนะคุณลุงทำยังไง ล่าสุดนะคะ ลุงคำฟ้าบอกว่าโอ้โห เรื่องอาหารนี่ลำบากมากค่ะ เพราะว่าคุณลุงเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปทำงานที่ปกติเคยทำทำอยู่ได้นะคะ ดังนั้นต้องอาศัยจากเพื่อนบ้านแล้วล่ะค่ะ เพื่อนบ้านก็นำข้าวสารนำอาหารกระป๋องมามอบให้บ้าง คุณลุงบอกว่าสามวันมาแล้วนะคะ ที่ต้องกินข้าวคลุกกับปลากระป๋องต่อเนื่องกันทั้งสามมื้อค่ะนี่เกิดขึ้นที่บริเวณปากเกร็ดนะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ บ้านอยู่ริมน้ำแล้วก็น้ำท่วมอย่างที่เห็นแบบนี้ละค่ะ คราวนี้ขยับไปดูที่อ่างทองนะคะ ที่อ่างทองมีทหารจากกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ตอนนี้เร่งย้ายเต่าขนาดใหญ่ ซึ่งได้รับบาดเจ็บกระดองเนี่ยแตกหลายตัวจากบ่อเลี้ยง ซึ่งอยู่ภายในวัดต้นสนตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองอ่างทองค่ะหลังจากที่ถูกน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลลอดถนนและกำแพงวัดเข้ามาทะลักท่วมไปหมด แล้วตอนนี้เริ่มที่จะท่วมบ่อเลี้ยงเต่าจนเกือบหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาสถานการณ์น้ำท่วมถือว่าหนักขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้น มีกลุ่มชาวบ้านรวมไปถึงอาสาสมัครกว่าร้อยคนที่ช่วยกันระดมกระสอบทราย เอาเข้าไปอุดรอยรั่วเพื่อชะลอน้ำแล้วก็ตั้งแนวคันดินล้อมบ่อเต่า เต่าตรงนั้นมีอยู่พันกว่าตัวนะคะที่อยู่ในบ่อรวมไปถึงตอนนี้ชาวบ้านต้องช่วยการป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยท่วมพื้นที่ชุมชนโดยรอบด้วย ตอนนี้ทางจังหวัดแล้วก็ชลประทานจังหวัดต้องประสานนำเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กจากปภ.จำนวนหกเครื่องค่ะมาเร่งสูบน้ำออกคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสิบสองวันค่ะ จากอ่างทองปิดท้ายกันที่โคราชนะคะตอนนี้ปริมาณน้ำในลำน้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมากว่าสองร้อยหลังคาเรือนเบื้องต้นตามรายงานมีผู้ได้รับผลกระทบแล้วกว่าพันคนนะคะระดับน้ำสูงเกินหกสิบเซนติเมตรบ้านชั้นเดียวเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงหมดนะคะ ส่วนสำนักงานชลประทานที่แปดนครราชสีมารายงานปริมาณน้ำที่อยู่ภายในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสี่แห่งของจังหวัดค่ะตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนอ่างเก็บน้ำตอนนี้ต่างก็เร่งระบายน้ำนะคะอย่างที่อ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยอ่างเก็บน้ำลำมูลบนแล้วก็อ่างเก็บน้ำลำแชะที่อำเภอคอนบุรีต้องเร่งพร่องน้ำออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะก็เลยส่งผลกระทบต่อพื้นที่ที่อยู่ติดกับลำน้ำมูลนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือตำบลลำมูลอำเภอโนนสูงแล้วก็อำเภอพิมายค่ะ